สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ของ webinar ของโครงการ The Agency College Recruit นะครับ ผมโค้ชตั้มนะครับสราวุธเขยนอกนะครับ ผู้ดูแล โครงการฟุตบอลของ The Agency College Recruit นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราจะ ได้ได้พูดคุยกับเหยี่ยวข่าวสายกีฬาฟุตบอลนะครับ ที่เรียกได้ว่าคร่ำวอด กับ ข่าวกีฬานะครับ ข่าวกีฬาฟุตบอลนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เรา ไปพบกับเขาดีกว่านะครับผมเรียก อาจจะขอให้แนะนำตัวเองเลยครับวันนี้นะครับโค้ชโค้ชบอยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมก็ผม
ครับผม
ครับบอยวรพล นิลศิลาครับหรือว่าในนามปากกาบอยพระพาชัยนะครับก็เคยผู้สื่อข่าวอยู่สยามกีฬานะครับเจ็ดปี
ครับ อืม
ครับแล้วก็
เรียกได้ว่าเหยี่ยวข่าวกีฬาเลยถูกไหมครับ เรียกได้ว่าสายเหยี่ยวข่าวกีฬาฟุตบอลเลยนะครับ
ครับ ก็อยู่วงการฟุตบอลก็ ใช่ครับก็อยู่สยามกีฬามาเจ็ดปีครับแล้วก็ตอนปัจจุบันเนี่ยอยู่เป็น ผู้อำนวยการ ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับให้กับสโมสร เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรยูไนเต็ดครับ ก็ก็ถือว่าอยู่กับ
ก็
บอลนะครับก็
ศุลกากรยูไนเต็ดอ๋อครับผม ครับ ทีนี้ครับโค้ชบอยครับ ไอ้เหยี่ยวข่าวสายกีฬาเนี่ย
ครับ
มันมันทำอะไรบ้างครับถึงเขาเรียกว่านักข่าวสายกีฬาดีกว่า
อ่า ครับ ก็นะก็หลักๆเลยก็คือโอเคครับจะต้องออกไปทำข่าวนะฮะต่อไปหาข่าวสัมภาษณ์แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจนะในวงการฟุตบอลนะครับฟุตบอลไทยของเรานี่แหละครับก็มีประเด็นไหนที่น่าสนใจก็คือต้องตามข่าวตามประเด็นเรื่องต่างๆนะครับแล้วก็ หลักๆก็คือโอเคครับพอได้ข่าวมาก็จะเขียนข่าวนะแล้วก็ส่งสำนักพิมพ์นะครับในอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็มีออนไลน์ด้วยนะครับรวมถึง จัดรายการทีวีวิทยุอย่างเงี้ยครับก็คือจะใช้ข่าวเดียวกันหมดเลยนะครับก็จะโคกันหมดเลยครับในในเครือของสยามกีฬาครับ อ่านี่คือหลักๆแล้วก็
อืม
อ่าถ้ามีไปแข่งต่างประเทศเนี้ยครับอ่าก็ก็จะตามทีมไปแข่งด้วยอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นช่วงที่ผมทำงานอยู่นะฮะ ครับ
ครับความความยากง่ายของเอ่อการสัมภาษณ์หรือการทำ ข่าวเอ่อเขาเรียกว่าริมสนามเลยเป็นเป็นยังไงบ้างครับแต่ละแต่ละเอาเอาเรียกว่าเป็น
ฮะ
ในยุคเฟื่องฟูของ
อ่า
ของฟุตบอลไทยเนี่ยครับ เป็นเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ครับก็ คือต้องบอกว่าการทำข่าวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องต้องยกเครดิตให้สยามกีฬานิดนึงก็คืออ่าเมื่อก่อนเนี่ยฟุตบอลลีกภูมิภาคนะครับเมื่อก่อนดิวิชั่นสองหรืออะไรเนี่ยก็คือเตะกันตามแบบ ตามต่างจังหวัดตามอะไรก็คือจะจะจะไม่มีข่าวไม่มีอะไรนะครับพอพอสยามกีฬาเนี่ย นำคอนเทนต์ตรงนี้ลงมาปุ๊บก็คือจะส่งผู้สื่อข่าวเนี่ยไปตามภาคต่างๆนะครับแล้วก็เราก็เลยได้ได้เห็นเพชร
อืมครับ
เพชรจากจากลีกภูมิภาคนะครับพวกที่โนเนมพวกที่อาจจะไม่มีใครรู้จักอะไรเงี้ยฮะก็ก็เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็ขยับขึ้นมาเล่นในดิวิชั่นหนึ่งหรือว่าไทยลีกนะเหมือนที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับอ่าก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของความยากง่ายใช่ไหมครับอ่า อย่างแรกก็คือโอเคครับอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะเพราะว่าอย่างที่ทราบก็คือสำนักพิมพ์เราเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะบางทีเชียงรายเตะอย่างเงี้ยฮะก็ก็ต้องไป
อืม
ก็ก็การเดินทางหรืออะไรเงี้ยครับอ่าก็อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงนะครับแล้วก็ อ่าสองเนี่ยก็คือโอเคเรื่องของ อ่าความยากง่ายจริงๆผมว่าถ้าเกิดว่าเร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 าทำทุกวันนะเหมือนการซ้อมฟุตบอลหรืออะไรเงี้ยครับมันมันมันก็จะไม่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 มีอะไรยากครับ อ่าเป็นการเขียนการอ่านการ การสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นอ่าประเด็นที่เราเนี่ยเจออยู่ในทุกๆวันนะครับอ่าก็ก็ผมว่าถ้าทำอ่าเราก็จะรู้ว่าประเด็นอย่างเงี้ยควรจะเขียนยังไงควรจะสัมภาษณ์แบบไหนอะไรเงี้ยมากกว่าครับ
อืมครับ อย่าง
ครับ
อย่างเคสฟุตบอลอ่าเป็นเรียกได้ว่าแบ่งเป็นรุ่นๆด้วยไหมครับอ่าอย่าง ฟุตบอลเด็กก็เป็นจะเป็นเขียนอีกข่าวหนึ่ง
ครับใช่ครับ
ฟุตบอลอ่าฟุตบอล อ่าฟุตบอลระดับนักนักเรียนนักศึกษา ฟุตบอลระดับอาชีพใช่ไหมครับอันนี้คือ
อืม ครับ
น้องมีมีคอนเขาเรียกว่ามี concept ยังไงบ้างครับ
เอ่อดีเลยครับคือผมเนี่ยโชคดีที่ผมมีโอกาสที่ได้ทำคอลัมน์ Star Junior นะครับแล้วก็
อืมครับ
จอแจ๊ขาสั้น นะครับซึ่งซึ่งอยู่ในหนังสือฟุตบอลสยามรายสัปดาห์นะครับแล้วก็
ครับ
หลังๆมาก็จะปรับเป็นรายเดือนนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็ก็จะค่อนข้างโชคดีที่แบบว่าโอเคได้เจอเด็กๆที่เล่นฟุตบอลเก่งๆนะเมื่อก่อนนะครับก็ อย่างเช่นคนที่ผมเคยสัมภาษณ์นะครับตอนตอนที่เขาเป็นนักเรียนนะก็ก็จะมีนูรูนศรียานเกมอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมครับ
ธนบุญรัตน์ ชนาทิพย์สงกสินคือนี่พูดถึงสมัยที่เขายัง
อืม
ยังเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นนะ
ยังยังเล่นฟุตบอลนักเรียนอยู่
ยังเป็นฟุตบอลนักเรียนที่แบบว่าอ่ายังไม่ได้
อืม
ตอนนี้อะไรเงี้ยครับอ่า ก็ก็มีหลายๆคนครับมีประกรณ์เปรมพัก ฮะแล้วก็ เอ่อชนินแซ่เอี้ยะ นะครับพวกเนี้ย
อืม
พวก
เรียกได้ว่าเอ่อเป็นเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับน้องๆเยาวชนที่เอ่อที่เราได้สัมภาษณ์
อ่า ใช่ครับก็
ว่า สัมภาษณ์ทิศทางทิศทางของเขายังไงบ้างครับคือตอนตอนเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะ
ครับ
ความคิดในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยเขาอาจจะยังไม่
ใช่ใช่
ไม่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 ชัดเจนหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
ครับคือเขาก็เหมือนจะแบบเขินๆนะครับเวลาสัมภาษณ์เวลาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะถามคำตอบคำตามภาษาเด็กๆอ่ะนะฮะแล้วก็
อืม
อ่าโอเคครับการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ก็ตอนนั้นทุกคนฝันถึงการติดทีมชาติหมดนะฮะแต่ว่าก็เขาเองก็เหมือนกับพวกเด็กๆพวกนี้ก็คือโอเคแบบ เราเป็นเหมือนสปอตไลท์มากกว่าครับเขาเขาเก่งอยู่แล้วนะครับเขาเขาเขาเล่นดีอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วเราก็เป็นเหมือนสปอตไลท์ฉายให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยเด็กคนนี้เก่งนะเก่งยังไงอะไรเงี้ยครับอ่าบางทีแบบว่าสโมสรใหญ่ๆหรืออะไรเขาเขาเขามาเจอเขามาอ่านเจอเขาก็เฮ้ย
อืม
เออเด็กคนนี้น่าสนใจนะอะไรเงี้ยอ่าเราก็ถือว่าเป็นเป็นเหมือนสปอตไลท์มากกว่าครับที่ที่คอย
ไลฟ์กระบอกเสียงอ่าครับก็คือช่วยช่วยอ่า เขาเรียกว่าเป็นแรงผลักดันอีกอันนึงให้กับน้องๆในใน
อืม
ในเรียกได้ว่าวงการฟุตบอลเด็ก ทีนี้ขยับขึ้นมาในในใน ในวงการฟุตบอลอาชีพ ทีนี้นะครับ ทัศนคติของ น้องๆที่ได้สัมภาษณ์ในในฟุตบอลอาชีพมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เอ่อพอเริ่มขยับมา
ส่วนใหญ่ครับ
ครับที่ฟุตบอลอาชีพนะครับ
ส่วนส่วนใหญ่
ก็ต้องต้องบอกว่าอ่าแน่นอนครับคือตอนเด็กๆเนี่ยทุกคนก็ ตอนเป็นนักเรียนเนี่ยทุกคนอยากมีสโมสรนะอยากเล่นสโมสรพอได้เล่นสโมสรปุ๊บตอนนี้ทุกคนอยากติดทีมชาตินะเป้าหมายแล้วก็ความคิดเงินเดือนนะฮะทัศนคติที่แบบโอเคอยากที่จะ
อืม ครับ
ติดทีมชาติมีเงินเดือนสูงๆอ่าเล่นในสโมสรใหญ่อย่างเงี้ยครับอ่านี่นี่คือทัศนคติที่ หลังจากที่จบม หก มาแล้วนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับคือคือแต่ละคนเนี่ย
อืม
ฝันที่จะติดทีมชาติแน่นอนครับนี่นี่คือแบบว่าแทบจะร้อยทั้งร้อยเลยแหละนะทุกคนครับ
อืมมีมีเคสไหนไหมครับที่ที่เอ่อรู้สึกว่า เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นแบบ สัมภาษณ์แล้วแบบเอ๊ะประทับใจอะครับที่ที่โค้ชบอยประทับใจ
ครับ ประทับใจ เอ่อ
ทั้งทั้ง
ประทับใจ
แล้วก็เอ่อขอโทษนะครับก็คือโค้ชบอยเนี่ยได้ไปทั้งในในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
อ่ะ
ก็ได้แสดงว่าได้สัมภาษณ์นักฟุตบอลต่างชาติด้วยถูกไหมครับ
ครับ เอ่อคือคือผมทำในส่วนบอลไทยนะครับแต่ว่าหมายถึงว่า
อ๋อ ครับ
โอเคก็คือก็คือตามทีมไป
ตามทีมไปต่างประเทศด้วยอ๋อครับ
ก็จะไปสัมภาษณ์แบบอ่ะอย่างเช่น เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับเงี้ยครับก็จะมีแบบนักฟุตบอลเราจะเจอกับมาเลหรืออะไรเงี้ยครับอ่าโอเคก็ก็ก็จะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ตรงนั้นมากกว่านะ ก็ คือถ้าเป็นถ้าเป็นนักฟุตบอลที่แบบ อ่ะมีมีจิมมิคที่ผมแบบรู้สึกประทับใจแล้วก็ยังเล่าได้ทุกวันนี้เนี่ย แล้วเขาก็มีชื่อเสียงด้วยเนี่ยผมผมผมยกให้ธนบูรณ์นะ
อืมครับ
เนี่ยคือตอนที่ผมสัมภาษณ์เนี่ยคือเขาเขามีวันนี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้เบื้องหลังคือ เขาบอกว่า ม สี่เนี่ยเขาไม่มีชื่อเล่นบอลเลยเขาอยู่กีฬาโรงเรียนกีฬากรุงเทพไม่มีชื่อเล่นเลยม
อืม
ห้าเนี่ยก็ยังยกน้ำอยู่เลยฮะ ก็ก็ยังก็เด็กยกน้ำตามติดทีมอยู่เลยครับมห้าเทอมสองคือเราพอเราอยู่ในบรรยากาศของทีมฟุตบอลเราจะรู้ว่าเออไอเนี่ยมันมีแค่ชื่อมาเรียน
ครับ
ไอเนี่ยมัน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 เก่งไอเนี่ยมันอะไรเงี้ยคือเขาจะเป็นเกรดเกรดยกน้ำเกรดอะไรไปเลย อ่าธนบูลเกษรัตน์เทอมที่สองของมห้าแล้วทีนี้ตัวจริงเจ็บผมจำชื่อไม่ได้แต่คนนั้นน่ะคือเป็นตัวหลักที่เก่งมากอะฮะในรุ่นจะเป็นกองเก่งที่สุดในรุ่นเลย
อืม ครับ
คนนั้นเจ็บเอาบิด ปรากฏว่าเขาก็ไม่รู้จะใส่ชื่อใครเขาใส่ชื่อเจ้าตั้มไป ธนบูรณ์แล้ว หลังจากนั้น อ่าผ่านไปสองรายการจากเด็กยกน้ำเขากลายเป็น อ่ากัปตันทีม เขาอยู่มห้าเขาเป็นกัปตันทีมพี่มหกแล้วจากเด็กยกน้ำที่เขาเคยโดนตบหัวมัน มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาเขาทำได้อย่างเดียวคือเขาขยันซ้อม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 
อืม
นั้นจึง
<coughs>
มีโอกาส
เรียกได้ว่าเอ่อ ยึด ยึด เอ่อ ทัศนคติของตัวเองว่า โอเค เราต้องตั้งใจฝึกซ้อม ตั้งใจฝึกซ้อมให้ก่อน
ใช่ก็
รอโอกาส อย่างงี้ไหมครับ?
โอกาสถูกต้องครับเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย กว่าจะมีธนบูรณ์วันนี้คือคือถ้าเด็กๆฟังอยู่เลยอะไรเงี้ยครับคือ เออผมว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดีนะที่แบบว่า คือถ้าคุณยังเป็นตัวสำรองอยู่วันนี้คุณไม่ต้องท้อเลยคุณดูเขาเป็นตัวอย่างดูสิว่าเขาเป็นแค่เด็กยกน้ำเป็นแค่เด็ก ซักผ้าในหอให้เพื่อนแล้วโดนตบโดนแกล้งเงี้ยคือถ้าเราอยู่ในบรรยากาศฟุตบอลเรารู้อยู่แล้วว่า
ครับ
ภาพ นักฟุตบอลคนนั้นเป็นยังไงแต่วันหนึ่งวันนี้เขาเขาเล่นท่าเรือเงินเดือนเขาหลักแสน เขาติดทีมชาติไทยอะไรเงี้ยครับใครจะรู้ว่าแบบวันหนึ่งมห้าเนี่ยเขาเขายังเป็นตัวสำรองอยู่เลยอ่ะ ซึ่ง
อืม
แรงบันดาลใจที่ดีอะฮะใน
ครับ
ในการ ในการในการเล่นฟุตบอล
เรียกได้ว่าเป็น เป็น เป็นเคสตัว เป็นเคสที่ประทับใจ แล้วก็ได้ อ่า เอามาแชร์ให้กับน้อง ๆ ที่ ที่ฟังอยู่อะนะครับว่า เอ่อ ขอให้ขยันตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็มีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ย เราก็คว้าเอาไว้
ใช่
เป็น เป็นแบบนี้เลยครับ จาก จากการที่ได้สัมภาษณ์นักฟุตบอล อ่า ในระดับอาชีพหลาย ๆ คนอย่างที่โค้ชบอยบอกครับ ก็ อ่า เอาง่าย ๆ เรียกว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยาก
ครับ
อยากติดทีมชาติ แล้วก็อยากจะมีโอกาส
ใช่
ใช่ไหมครับว่า โอเค มี ขอให้ ขอให้เป็นโอกาสของเรา ซึ่ง ซึ่งพอมาเป็นขยับเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วเนี่ย ผมคิดว่าอย่าง อย่างที่โค้ชบอยบอกครับว่า คุณต้องตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็รอโอกาส เพราะฉะนั้นคุณ คุณเป็นมืออาชีพ เขาเรียกว่ามืออาชีพนะครับ ลงเล่น ห้า นาที สิบ นาที ก็ ก็ยัง ยังสามารถที่จะมีเวลา เอ่อ โชว์ศักยภาพของ ของตัวเองอยู่ นะครับ โอ้โห แล้วอันนี้ อันนี้เรากลับ เรากลับ เรากลับเข้ามาเรื่อง เรื่องสัมภาษณ์
ครับ
อ่า อย่าง อย่าง อย่างโค้ชบอยเนี่ย อ่า จะต้อง เตรียมข้อมูลอะไร เตรียมข้อมูลของนักฟุตบอลของทีมทีมนั้น เอาไว้ เอาไว้ยังไงบ้างครับ เพราะว่า น้องๆหลายคนสนใจที่จะเป็น เอ่อ พวกคอลัมนิสต์ แล้วก็ เอ่อ นักพากย์บอล อะไรที่ บาง บาง บางคนก็อย่างที่เคย เคยคุยกันนะครับ เขา เขาอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่เพียงแค่ว่าเขาอยากจะอยู่ใน เขาเรียกว่าไงอยู่ในวงการฟุตบอล
วงการ
อาจจะเป็นสาขาอื่นอย่างเงี้ยครับ
อ่าอาจจะยัง
โค้ชบอยช่วยแนะนำนิดนึงครับ
เอ่อผมว่าคือตรงนี้เนี่ยผมผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ไม่ได้มีใครเก่งมาจาก ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะแม้กระทั่งเตะฟุตบอลเออแม้กระทั่งการเขียนข่าวแม้กระทั่ง การพากย์บอลการสัมภาษณ์อะไรก็ทั้งหลายผมว่าอย่างแรกเลยต้องโอกาสด้วยนะครับคือ ส่วนตัวผมเนี่ยต้องขอบคุณสยามกีฬานะเพราะว่าโอเคตอนฝึกงานเนี่ยเราก็ใหม่อย่างเงี้ยครับคือจัดรายการหรืออะไรเราก็จะพูดเสียงแบบโทนเดียว คือแบบ
อืมครับ
นึกออกนะจัดรายการวิทยุหรือจัดรายการทีวีเราก็จะพูดคีย์เดียวอ่ะซึ่งพี่ๆเขาพอพักเบรกเขาก็จะแนะนำเฮ้ยไม่ได้มึงต้องเฮ้ยมึงต้องใส่ลงไปอย่างนี้ feeling ลงไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ประสบการณ์มากกว่านะครับแล้วก็โอกาสเนี่ยสำคัญเลยนะอย่างแรกคือโอกาสอย่างที่สองคือ อย่างที่บอกว่าถ้าโอกาสมาแล้วคุณก็ต้องคว้าให้ได้นะถ้าคว้าไม่ได้ก็คือ มันก็มันก็จะเป็นอากาศไปครับจากโอกาสก็จะเป็นอากาศ
อืม
ครับ
ครับ ทีนี้เอ่อโค้ชบอย
ใช่
ดูทิศทางของ ของวงการกีฬาไทยเป็นยังไงบ้างครับ ทิศทางสื่อทิศทางเอ่อที่เกี่ยวกับ
อืม
สื่อเรื่องนักฟุตบอลนะครับ
อืม
มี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 ผลไหมครับว่าเอ่ออย่างที่โค้ชโค้ชบอยบอกว่า โอเคเราเขียนข่าว เขียนข่าวให้กับน้องนักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ย
ครับครับ
แล้วเราเขียนเชียร์เขียนเชียร์เขียนเชียร์อย่างเงี้ยครับ มันมีผลต่อน้องนักฟุตบอล ยังไงบ้างครับ
คือเราก็ ผมว่ามีผลแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโซเชียลนะมันมัน คือใครมีโทรศัพท์อยู่เครื่องนึงก็ก็สามารถที่จะเขียนที่จะเชียร์ที่จะทำเพจ ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยแต่โอเคความน่าเชื่อถือของเพจหรือความน่าเชื่อถือของผู้เขียนเนี่ยผมว่าสำคัญนะครับสำแล้วก็อ่าแล้วก็เราต้องยึดหลักที่ว่าโอเคยึดหลักความเป็นจริงว่าเฮ้ย
ครับ
เขาเก่งจริงไหมหรือเขาดังโปรโมทนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือผมว่าตรงนี้สำคัญที่สุดในการที่จะเลือกที่จะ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 เชียร์หรือจะ จะจะสื่อสารถึงใครอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเป็นสปอตไลท์ให้เขาเนี่ยอ่าเราเราแบบว่า คือเขาต้องเก่งอะครับเขาต้องเก่งจริงแล้วเขาต้องมีจิมมิคที่แบบ
ก็คือมีมีความพร้อมตัวเองต้องมีความพร้อมก่อนด้วย แล้วก็เอ่อ เรียกว่ามีผลงานส่วนตัวด้วย ผลงานส่วนตัวที่ดีทั้งในและนอกสนามด้วย
แล้วและสำคัญที่สุดคือต้องมีพฤติกรรมที่ดีทั้งในและนอกสนามนะส่วนใหญ่คือแบบ
อืม
โอเคอย่างอย่างพี่ตั้มเนี่ยก็อาจจะเคยเป็นเพื่อนอ่าเป็นเป็นเพื่อนผมใน Facebook อยู่นะครับแล้วก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ผมถึงเลือกที่จะเขียนถึงเขาทำไมคนนี้ผมถึงไม่เขียนอะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยแหละฮะมัน
อืมครับ
พวกนี้อย่าง อย่างเช่นน่ะเขาเรียนเก่งนะคือนักฟุตบอลเนี่ยมันหลายๆคนจะมองว่านักบอลก็ต้องโง่ไม่ยอมเรียนหนังสือขี้เกียจเรียนโดดเรียนอะไรเงี้ยแต่แต่แต่นักฟุตบอลคนนี้คือแบบเฮ้ยมันเรียนเก่งเว้ยมันกุมันเกียรตินิยมแล้วแบบ
อืม
ไม่เที่ยวผับไม่เที่ยวคือเช็คมาแล้วเพื่อนๆทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้เนี่ยไม่เที่ยว อ่าวันฉลองแชมป์ เขาไปกันทั้งหอไอ้นี่นอนเฝ้าหออย่างเงี้ยเอ้ยผมว่าคนแบบเนี้ยแบบ ผมชอบนะผมชอบให้โอกาสแล้วแบบผมว่าเขาต้องไปได้ไกลกว่านี้ อืม
อืมครับ
แบบเออเฮ้ยผมว่ามันเป็นจิมมิคพวกนี้ที่ที่น่าสนใจอะครับที่อยากจะเชียร์และสนับสนุนให้คนรู้ว่าเด็กคนนี้มีพฤติกรรมที่ดีนะแล้วก็เล่นฟุตบอลดีด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมครับก็เรียกได้ว่าเป็นอย่างที่บอกครับว่าคือนักข่าวสายข่าวสายเอ่อคอลัมนิสต์อะไรพวกนี้ก็จะมีผลกับน้องๆที่เราได้เขียนข่าวไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในเรื่องของเอ่อในสนามและนอกสนามนะครับก็รถไฟก็นำเขาเรียกนำข้อมูลจริง
ครับ ครับผม
นำข้อมูลจริงมามามา มาส่งเสริมให้กับน้องๆที่
ครับ
เอ่อ ประพฤติประพฤติตัวดีทั้งในทั้งนอกสนามเรียกว่ามีความเป็นมืออาชีพในในเรื่องของกีฬาและการเรียนที่หน้าที่รับผิดชอบของตัวเอง ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ คนไปอาจจะต้องเขียนเขียนเยอะๆครับว่าตอนนี้นักฟุตบอลน้องๆเอ่ออย่างน้องๆในโครงการของเราเนี่ยครับโครงการ The Agency College Recruit เนี่ยครับก็
อืม
ส่งเสริมน้องๆในเรื่องของการเรียนนะครับแล้วก็การเล่นกีฬาควบคู่กันไปก็ เดี๋ยวก็คงจะ
ได้ครับยินดี
ส่งนะครับส่งน้องๆนะครับในโครงการเนี่ยให้ โค้ชบอยสัมภาษณ์นะครับแล้วก็จะได้ตีแผ่ ตีแผ่ความเป็นมาว่าเอ๊ะทำไมเขา เขาถึงมาได้เข้าโครงการเรานะครับได้รับทุนจากโครงการของเราอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับโครงการดีๆของเรานะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับหลายๆรายการนะครับอย่างเช่น
ครับ
วันนี้นะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่น ผลิตภัณฑ์กีฬา เอฟ บี ที ผลิตภัณฑ์โครงการหลวงดอยคำ สปอร์ตแม็ก โกแก่นะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็น้องๆนะครับที่ เรียกได้ว่ามีความสนใจนะครับที่จะได้รับทุนกีฬานะครับเพื่อไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสามารถที่จะ ฝาก ข้อมูลนะครับแล้วก็โปรไฟล์การเล่นกีฬาและการเรียนของน้องๆนะครับเข้ามาทาง เว็บเพจและเว็บไซต์ของเราได้นะครับและน้องๆก็จะได้รับโอกาสดีๆนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆที่ ได้รับโอกาสไปก่อนหน้านี้นะครับโครงการของเราเนี่ยส่งน้องๆนะครับไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกามากกว่าสามร้อยทุนแล้วนะครับ
ครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆนะครับรีบๆกรอกนะครับข้อมูล เพื่อให้เราได้พิจารณาร่วมกับโค้ชที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโครงการดีๆของเราที่จะ เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่างเช่น โครงการ ที่เราจะจัดขึ้นนะครับในในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ น้องๆลอง ดูและติดตามโครงการของเราได้นะครับอย่างเช่น อ๋อโครงการของเรานะครับ ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะครับยังมี partner นะครับที่ต่างประเทศด้วยอย่างเช่นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับก็จะมีการจัดฟุตบอลนะครับในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับโครงการของเราเนี่ยให้โอกาสน้องๆทั่วเอเชียเลยนะครับ แล้วก็นะครับ น้องๆที่ มีความสามารถทางด้านเทนนิสนะครับในวันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกธันวาคมนี้นะครับน้องๆจะได้พบกับ พี่ดนัยอุดมโชคนะครับซึ่งจะมาเป็นเกสรับเชิญของเราใน ในการจัดนะครับ Asia Showcase High School College Tennis Scholarship นะครับที่ลอนเทนนิสสมาคมนะครับเมืองทองธานีน้องๆที่สนใจนะครับติดตาม ข่าวสารได้ในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับรีบๆรีบๆนะครับเพราะว่า เป็นโอกาสที่ดีเลยที่น้องๆจะได้ รับโอกาสแล้วก็ได้มาพูดคุยกับพี่ดนัยนะครับ ก็โอ้โหวันนี้ก็ได้คุยกับโค้ชบอยนะครับก็ ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการ The Agency College Recruit นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ส่งมอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆนะครับอย่างเช่นที่โค้ชบอยบอกนะครับว่า โค้ชบอยเนี่ย จะ ช่วยนะครับประชาสัมพันธ์ช่วยเขียนข่าวนะครับว่าน้องๆที่มีความสามารถและก็เพียบพร้อมในเรื่องของ การเรียนแล้วก็การกีฬาเนี่ยโค้ชบอยก็จะ นำเรื่องราวมาตีแผ่นะครับในวันนี้ก็ขอขอบคุณโค้ชบอยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะได้พบกันอีกนะครับผมครับขอบคุณครับโค้ชบอยครับครับสวัสดีครับพบกันในครั้งต่อไปนะครับ webinar ของเรา